ตอนที่2ทรมานจิตใจ ทีมช่วยค้นหาของเขาหัวโคทำงานต่อเนื่องมา3 สัปดาห์จึงสิ้นสุด ฉากจบทำให้ผู้คนรู้สึกเศร้าสร้อย สุดท้ายก็ช่วยจี้หยวนชายหนุ่มสุขภาพดีวัย 24 ปีกลับมาไม่ได้ สาเหตุหลักขององค์การตายคือร่างกายขาดน้ำ หรือก็คือเสียชีวิตเพราะขาดน้ำ จากคำบอกเล่าของทีมช่วยค้นหา2คนที่พบจี้หยวน ตอนนั้นฟ้ามืดสลัวเล็กน้อยจึงมองเห็นไม่ถนัด แต่ตอนแรกที่พบจี้หยวนเขายังเอ่ยปากพูดได้ หลังจากเป็นลมจึงรีบส่งโรงพยาบาลทันที แต่ระหว่างทางไปโรงพยาบาลกลับขาดใจ ไม่อาจช่วยชีวิตกลับมาได้ เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อเขาหัวโคและบริษัทซึ่งจี้หยวนสังกัดอยู่ไม่น้อย แต่ผู้ได้รับความสะเทือนใจมากที่สุดคือพ่อแม่และญาติพี่น้องของจี้หยวน แต่ทั้งหมดนี้จี้หยวนล้วนมองไม่เห็นแล้ว ทั่วร่างเจ็บปวดหาได้เปรียบ ร่างกายไม่อาจขยับเขยื้อน นี่คือความรู้สึกแรกหลังจากจี้หยวนรู้สึกตัวตื่น สมองสับสนงงงวยความคิดไม่ค่อยฉับไวมีแค่ความรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกเข็มแทงทั้งตัวอัดแน่น ร่างไม่อาจขยับปากไม่อาจพูดตามองไม่เห็นถึงขั้นว่าแม้แต่ความรู้สึกต่อโลกภายนอกยังเลือนรางยิ่ง รับรู้แค่ความเจ็บปวดที่เด่นชัดขึ้นเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไรในที่สุดความเจ็บปวดแสนทรมานนั้นก็หายไปทีละน้อย หลังจากผ่านความทรมานครานี้ทั้งตัวจี้หยวนอ่อนแรงหอบหายใจอยู่บนพื้นเหมือนโคลนตมกองหนึ่ง หลังจากผ่อนคลายลงสักพักก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ความรู้สึกท่อนล่างแข็งทื่อเย็นเยียบค่อนข้างราบเรียบ ไม่ได้นอนอยู่บนเตียงแน่กลับเหมือนนอนบนพื้นอุณหภูมิโดยรอบต่ำเล็กน้อยทั้งมีลมหนาวพัดแผ่วเบามาเป็นพักๆหนาวจนจี้หยวนตัวสั่น แต่ทำได้แค่ตัวสั่นเล็กน้อยจี้หยวนพบว่าตอนนี้ตนยังขยับไม่ได้ นอกจากหอบหายใจแล้วแม้แต่ตายังลืมไม่ขึ้นความรู้สึกนี้เหมือนผีอำที่เล่าลือกันอยู่บ้างแต่มีความแตกต่างกันอย่างน้อยก็ไม่รู้สึกว่าร่างกายได้รับแรงกดดันอะไรเป็นพิเศษ หลังจากฟื้นฟูการเชื่อมโยงความคิดและความรู้สึกของร่างกายจี้หยวนอยู่ในสภาพหวาดกลัวตลอด เห็นชัดว่าตนไม่ได้อยู่ที่บ้านหรือโรงพยาบาล โดยรอบไม่มีเสียงคนอื่นหากพูดถึงเสียงก็ได้ยินแค่เสียงแมลงและเสียงนกเป็นครั้งคราว จมูกได้กลิ่นความชื้นรางๆ นี่ทำให้จี้หยวนอดสงสัยไม่ได้ว่าตนนอนอยู่บนถนนนอกชานเมืองสักแห่งหรือไม่ หรืออาจเป็นสถานที่ย่ำแย่ยิ่งกว่านั้น ถึงขั้นเป็นไปได้ว่าตนอาจถูกคนลักพาตัว ทั้งถูกฉีดยาทิ้งไว้ภายในโกดังร้างสักแห่ง ระหว่างกระวนกระวายไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ ไม่มีคนมาไม่มีรถผ่านมีแค่ความเงียบไม่เปลี่ยนแปลง จี้หยวนเพิ่งพบว่าการรับรู้ทางเสียงของตนเหมือนเปลี่ยนเป็นฉับไว เสียงนกและแมลงที่สูงต่ำต่างกันพวกนั้นเปลี่ยนเป็นชัดเจนผิดปกติ บางครั้งถ้าจี้หยวนไม่ถูกความคิดฟุ้งซ่านและว้าวุ่นใจมากระทบ ยามได้ยินเสียงหรีดริ่งเรไรยังสังเกตเห็นได้ค่อนข้างแม่นยำว่าพวกมันอยู่ตรงไหน ถึงขั้นพอรู้ว่าระหว่างทั้งสองอยู่ห่างกันเท่าไหร่ แม้ว่าการรับรู้ทางเสียงที่โดดเด่นเช่นนี้จะน่าอัศจรรย์ แต่จี้หยวนกลับหวั่นใจและกลัดกลุ้มขึ้นเรื่อยๆ จี้หยวนไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไรกันแน่ แต่คิดว่าผ่านไปนานมากแล้วระหว่างนี้ไม่มีใครมาอยู่ข้างกาย ต่อให้ถูกลักพาตัวมาจริงก็ดีกอบกับร่างกายไม่อาจขยับและลืมตาไม่ขึ้น ความรู้สึกเช่นนี้น่ากลัวยิ่งกว่าถูกขังอยู่ในห้องมืดเล็กๆเพื่อไม่ให้ตนถูกบีบจนเป็นบ้าจี้หยวนได้แต่ใคร่ครวญสถานการณ์ไม่หยุด นึกคิดในใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้ามไปตอนหมดสติความทรงจำสุดท้ายหยุดอยู่ช่วงเจอคนริมลำธารนั่น ตอนนั้นตนสลบไปแต่ยังได้ยินเสียงอุทานของทั้งสองคน ทั้งสองคนบอกว่ามาตามหาผู้สูญหายเกือบเดือนแล้ว ถ้ามองจากชุดเครื่องแบบที่พวกเขาสวมใส่ ทั้งสองคนน่าจะเป็นทีมช่วยค้นหา แต่ทำไมตนไม่อยู่โรงพยาบาลแล้วมาอยู่ที่นี่ ระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นหรือทีมช่วยเหลือสองคนนี้มีบางอย่างผิดปกติ คำถามพวกนี้จี้หยวนแค่ใคร่ครวญและคาดเดาย้ายความคิดไปตรงอื่น สิ่งสำคัญซึ่งไม่อาจมองข้ามที่สุดก่อนหน้านี้แน่นอนว่าคือกระดานหมากประหลาดนั่นถ้าไม่มีกระดานหมากนั่นทุกอย่างนี้คงไม่เกิดขึ้น เมื่อก่อนหากจี้หยวนเป็นผู้เชื่อว่าไม่มีเทพเจ้าเช่นนั้นก็เห็นชัดว่าตอนนี้จี้หยวนเปลี่ยนความคิดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการหายไปของค่ายบริษัทหรือคำพูดของทีมค้นหาช่วยเหลือสองคนหลังจากออกมา รวมถึงตอนร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงในเวลาอันสั้นนั้นล้วนเป็นความจริงที่จี้หยวนประสบด้วยตัวเองสองอย่างแรกอาจมีโอกาสที่จะเป็นการหลอกลวงแต่การเปลี่ยนแปลงทางกายกลับเป็นเรื่องจริง หรือพูดได้ว่าในสายตาคนนอกตอนนั้นตนหายตัวไปเกือบเดือนจริงๆแต่ตัวเขากลับรู้สึกว่าผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีหรือสั้นกว่านั้น นี่ทำให้จี้หยวนนึกถึงนิทานที่คุณปู่เคยเล่าตอนเด็กอย่างงอดไม่ได้ หรือว่าสมัยโบราณมีคนตัดฟืนผู้หนึ่งวันหนึ่งขึ้นเขาตัดฟืนแล้วเจอตาเฒ่าสองคนเล่นหมากอยู่กลางป่า คนตัดฟืนจึงวางฟืนกับขวานไว้ข้างต้นไม้ยืนอยู่ด้านข้างคิดดูชายชราสองคนเล่นหมากกันสักพักชายชราคนหนึ่งยังยิ้มพลางแบ่งลูกท้อครึ่งหนึ่งให้เขากินดับกระหายคลายหิวด้วย หลังจากมองดูอยู่นานชายชราพลันหันมากล่าวกับคนตัดฟืนเจ้าควรกลับบ้านแล้วคราวนี้คนตัดฟืนจึงตกใจว่าท้องฟ้ามืดแล้วเมื่อยื่นมือไปหยิบหาฟืนและตัวขวานกลับพบว่าฟืนไม่อยู่ด้ามขวานตัดฟืนเปื่อยยุ่ยเหลือแค่ขวานสนิมเขรอะเกินทน คนตัดฟืนประหลาดใจอย่างบอกไม่ถูกรีบเดินกลับบ้านตามทางภูเขาที่ทั้งคุ้นเคยและแปลกใหม่ลักษณะหมู่บ้านเปลี่ยนไปมากภายในหมู่บ้านยากจะเจอใบหน้าคุ้นตาสักคน เมื่อลองถามโดยละเอียดคนตัดฟืนเพิ่งรู้ว่าตนถึงกับอยู่กลางภูเขามา60 ปีคนทางบ้านล้วนคิดว่าตนถูกสัตว์กินไปเมื่อปีนั้นพ่อแม่ผู้อาวุโสในบ้านเสียชีวิตกันนานแล้วนิทานเรื่องนี้เป็นหนึ่งในนิทานที่จี้หยวนชอบมากตอนเด็กเล่าลือว่าชายชราในเรื่องเป็นเซียนสองคนแหล่งกำเนิดของนิทานยังมีเขาขวานผุที่โด่งดังด้วย แน่นอนว่าสถานที่ซึ่งจี้หยวนกับเพื่อนร่วมงานไปตั้งค่ายกลางแจ้งไม่ใช่เขาขวานผุแต่เป็นเขาหัวโคส่วนต้นไม้เก่าแก่กระดานหมากขวานขึ้นสนิมที่จี้หยวนเห็นล้วนสอดคล้องกับตำนานกระดานหมากขวานผุ หากกล่าวโดยยึดตามเรื่องนี้ย่อมอธิบายได้ไม่ยากกว่าเหตุใดจี้หยวนถึงรู้สึกว่าเพิ่งผ่านไปเพียงไม่นานแต่กาลเวลาข้างนอกกลับผันผ่านไปเกือบเดือนแล้ว โชคของจี้หยวนมีทั้งดีและแย่กว่าคนตัดฟืนดีที่เขาอยู่ไม่นานก็ออกมาข้างนอกเพิ่งผ่านไปเกือบเดือนชีวิตยังไม่ได้รับผลกระทบมากนักสิ่งที่แย่คือไม่มีเซียนมอบโอสถวิเศษอะไรให้เขากินดังนั้นเท่ากับไม่ได้กินไม่ได้ดื่มมาเกือบเดือนไม่ตายทันทีถือว่าสวรรค์คุ้มครองแล้ว ยามนี้จี้หยวนยังไม่รู้ความจริงว่าตนตายไปแล้วแต่ต่อให้เป็นเช่นนั้นการเชื่อมโยงเรื่องทุกอย่างนี้ไม่ได้ใช้เวลานานเท่าไรนักจี้หยวนถูกความเดียวดายตื่นตระหนกและกลัดกลุ้มปกคลุมอีกครั้งต่อให้ฝืนบังคับตัวเองไปคิดและใคร่ครวญเรื่องพวกนั้นมากขึ้นหน่อยแต่ความรู้สึกกดดันนั่นกลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆไม่มีใครพูดไม่มีเสียงเท้าไม่มีคนมาเวลาเนิ่นนานเช่นนั้นไม่มีใครไม่มีใครเลยภายใต้สถานการณ์ชวนวิตกกังวลตอนนี้จี้หยวนลืมเรื่องเวลาแล้วไม่รู้ว่าผ่านไป1 ชั่วโมงหรือ1 วันไม่ฝืนบังคับตัวเองให้สงบสติอารมณ์อีก มีหน้าถึงมีคุกของประเทศทางตะวันตกบางแห่งลงโทษสถานหนักด้วยการขังนักโทษไว้ในห้องมืดเล็กๆนี่คือการทรมานจิตใจผู้คนอย่างรุนแรง สภาพของจี้หยวนตอนนี้ไม่ห่วงว่าใครลักพาตัวตนแล้วเปลี่ยนเป็นตั้งตารอโจรลักพาตัวให้รีบมาหน่อยแค่ได้ยินเสียงกลด่าสาปแช่งของพวกเขาหรือมาเตะตนสักรอบก็ดี แต่ยังไม่มีใครไม่มีใครมาเลยรีบมาสักคนเถอะรีบมาสักคนเถอะใครก็ได้ทั้งนั้นจี้หยวนตะโกนในใจนับครั้งไม่ถ้วนสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือไม่มีโจรลักพาตัวตนเป็นลมตรงทุ่งรกร้างนอกชานเมืองอย่างโดดเดี่ยวเช่นนี้นอกจากสัตว์ป่างูแมลงแล้วไม่มีใครระมาอีก